มีคนบอกไก่ว่าเอายอดมะระไปแกงคือจั่งผักขี้เหล็ก มื้อนี้ไก่สิลองเบิ่งก่อนเนาะจ้าว่ามันสิเป็นรสชาติแบบใด เบิ่งดูจ้าพี่น้องมะระใบมะระงามคักหนึ่งไก่ก็สิมาตัดไก่ตัดไปหลายรอบแล้วเด้อจ้าพี่น้องเอ่อยอดก็กำลังเริ่มที่สิมาอีกแล้วนะจ้ะเนาะนี่ ทุกคนที่ยอดยอดก็รอแป๊บนึงนะจ้าก็สิได้อยู่จ้าเดี๋ยวสิเป็นวันจันทร์เดี๋ยวสิทักหาผู้ใดที่เพิ่นจองมาเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ายอดยอดมะระเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวก็สิเอาไปแกงเบิ่งดูว่ามันสิแซ่บคือเพิ่นว่าบ่มันสิขมบ่อันนี้เป็นมะระขี้นกอะสิขมแน่จักหน่อยจ้ะพี่พ่อน้องมะระขี้นกอะจะขมนี่ สิไปเฮ็ดแกง เพิ่นว่าเอาไปเฮ็ดแกงขี้เอ่อกะทิว่าซั่นเดี๋ยวสิไปลองเฮ็ดจ้าพี่น้อง นี่เอาไปเลย นี่จ้าพี่น้อง แกง อ่าใบ ใบมะระติเออแกงอันนี้เด้อจ้าพี่น้อง อันนี้แกงใบมะระที่ไก่เด็ดมาจ้าพี่น้องไก่มาลองเฮ็ดเบิ่งไก่แกงคือจั่งแกงกะทิอ่ำอ่าผักขี้เหล็กแหมจ้าพี่น้องก็ขมไก่ต้มน้ำก่อนเนาะจ้ะเนาะไก่ต้มน้ำอ่ำไก่ต้มน้ำก่อนไก่ก็เอาใส่ไก่บ่มีอันอิหยังก็อ่ำบ่มีหนังหมูไก่ก็เลยใส่กากหมูซั่นเด้กากหมูก็ของอัน อันมอริสันเด้อจ้ะ <laughs> เฮ็ดลองเบิ่งจ้าพี่น้องเดี๋ยวสิซิมเบิ่งว่ามันสิเป็นแบบใดบ่เคยกินนี่เป็นครั้งแรกของไก่เลยจ้า หน้าตาก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บเด้อจ้าพี่น้อง ว่าเดี๋ยวไก่ก็สิต้มเอ่อนี่ก็เอาลดไฟลงจักหน่อยก็ต้มไปเรื่อยๆจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ บักอืมแซ่บๆก็ซิมเบิ่งแล้วล่ะก็ขมอำลำพอดีพอดีจ้ะกินข้าวมาซิมอันยอด อันใบผักมะระแหมจ้ะที่ไก่ได้เก็บมาแหมแล้วก็มาเฮ็ดแกงกะทิอ่ำใบ มะระกันแหมจ้ะพี่น้องนะมาซิมกันนี่เป็นครั้งแรกของไก่เลยจ้ะที่ไก่เฮ็ดแกงคือจั่งแกงขี้เหล็กแหมจ้ะ เอามาซิมกัน สีสันแบบสุดยอดไก่ต้มน้ำต้มน้ำก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง ต้มน้ำมันใบแหม มาซิมเบิ่งว่าสิเป็นแบบใดสิแซ่บบ่ กำลังร้อนๆเลยจ้ะ ไก่มาซิมเบิ่งก็พอมันงามหลายสิอันไก่ก็บ่ได้เอาถิ่มเด้อจ้ะพี่น้องไก่ก็เอาใส่ เอ่อน้ำเอาไปหมักน้ำแล้วก็เราก็เอาอ่าน้ำหมักของหั้นน่ะไปหดน้ำไปหดผักอีกก็ได้ก็ดีคือกันจ้ะมื้อนี้ไก่ก็เลยเห็นพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มาว่าเอาไปเฮ็ดคือจั่งแกงผักขี้เหล็กซั้นเด้ไก่ก็เลยสิมาซิมเบิ่งเฮ็ดแล้วมาซิมเบิ่งจ้ะพี่น้อง อืม อืม บ่ค่อยขมปานใดคันสำหรับผู้ที่เพิ่นมักขมอยู่แล้วเนาะ ก็ขมอยู่จ้ะไก่สิต้มน้ำก่อน ไก่สิต้มน้ำก่อนแหมจ้ะพี่น้องต้มน้ำต้มใบแบบคือจั่ง ผักขี้เหล็กแหมจักอั่นให้น้ำเขียวมันออกจักหน่อยแหม อืม แซ่บ ไก่ใส่กากหมูเด้ไก่ใส่กากหมูไก่บ่มีหนังหมูเนาะบ่มีหนังอั่นอิหยังเกาะหนังวัวแหม นี่จ้ะพี่น้องผู้ใด <laughs> ผู้ใดมีใบอั่นมะระลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องแซ่บๆนี่จ้ะพี่น้องกินข้าวกันจ้าพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้า
Strong?
Yeah.